สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เราก็จะนึ่ง หุงข้าวเตรียมรอก่อนนะคะ FC นึ่งข้าวเสร็จเราก็จะ
รอพี่ช่างทำกับข้าวรอพี่ช่าง
มา ผัดอาหารตามสั่งต่อนะคะ ตอนนี้เราไปรดต้นน้ำต้นไม้ก่อนแล้วค่อยกลับมา ทำอาหารตามสั่งนะคะ FC ตอนนี้เราจะ หุงข้าวไว้กลับมาคงจะสุก
ผักกะเพราเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ
พอดีเนาะ
มันเริ่มจะแตกแล้วเพราะว่าเรารดน้ำทุกวัน
FC
ข่า แต่ขาดหัวละพานะคะ แต่ยังรักเราก็มี นี่นะคะพริก กำลังออกดอกเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปรดน้ำด้านหน้านะถ้าเราไม่รดต้นไม้มันเหี่ยวนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปรดนะ มันก็เหี่ยว เห็นต้นไม้เหี่ยวเราก็เหี่ยวตาม เห็นไหมเราก็ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนเนาะ นี่ก็จะตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนนะคะพี่จ๋า นี่นะคะ น้ำ
วันนี้เราจะหุงข้าวเต็มหม้อเลย เมื่อวานหุงข้าวไม่พอนะ ต้องได้หุง2หม้อนะคะ
อืม
วันนี้ก็จะหุงเตรียมรอ 1 หม้อนะคะ
มาเมื่อวานก็เมื่อวาน
แล้วเรา
มาเมื่อวานมาตั้งแต่มือมันนะ
จะรีบ ไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ วันนี้มันลุ้นกันว่า เราจะไปตลาดกับใคร
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สมรนะคะขอ ทุกคนค่ะ Happy Birthday ให้กับพี่สมรหน่อยค่ะนี่ไงพี่สมรมาแล้ว นะคะพี่สมรนะคะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สมรนะคะ
สี่หาฝาหม้อไม่เจอ
ขอบคุณพี่สมรมากเลยนะคะเมื่อคืนนี้สาวปานแจ้งมาแล้ว
หาฝาหม้อไม่เจอ
แจ้งมาแล้วนะคะ ดีใจมากเลยดีใจดีใจ เราจะไปเก็บของกัน I not my happy birthday not my คืออะไรคะ ไม่ออกค่ะเอาคุยกันไปนะคุยกันไปนะพี่สมร คุยภาษาอังกฤษกันเรา
ผักหวานอะไรนี่อ่ะ
ผักหวาน ว่าจะเอาไปให้ปู่พอง
ลืมเหรอ
ก็ลืม วันนั้นจะไปก็ลืมวันนี้ก็ลืมลืมหมดทุกวัน
อืม
จะไปให้ย่าพา ปู่พองย่าพาผักหวาน แต่ไม่อันวันนี้
มา
มาละ อ่ะ นี่มาเอาเลยนี่เสร็จแล้ว
มะม่วงออกอาละวาด เลยหาลูกไม่เจอ
เมื่อคืนนี้ไปเอาไอ้มินอาบน้ำอะไรแล้วก็ซักผ้า
แล้วนอนกับย่าหรือเปล่า
นอน ซักผ้าเสร็จแล้วก็แม่มันขึ้นไปเอา
เออ
แต่มันก็ไม่มามันวิ่งหนีเลยนะไปวิ่งไปอยู่น้องก็อยู่โซ่อยู่ห้องน้ำ
อืม
วิ่งไปอยู่ห้องน้ำก็เลยบอกว่ามันนอนซะ มันนอนแล้วก็เอาแพมเพิร์สกับอันนั้นมาให้แม่มันก็ลงมาให้แล้วมันก็นอนจนแจ้งเลย เมื่อเช้านะอุ้มลงมาส่งแม่ แม่มันอาบน้ำ ไปนอนกับย่าสิจะนอนกับย่าสิแล้วก็เลยสงสารมันเลยบอกนอนซะ ก็เลยเก็บผักบุ้งมาเพราะว่าจะไป พิเศษ ผักบุ้งมาให้
เราจะผัด ตับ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 
ก็มีกะละมังสีเขียวไม่ได้เอามาไว้มันเยอะๆเนาะ
อืม
เวลาเราปล่อยน้ำไว้แล้วมันทีนี้ก็เราก็เลยเอามานี่ไว้นี่เลย มันจะมีกะละมังสีเขียว
มาตำพริกตำพริก น้องหิวข้าวจ้ะ เมื่อวานมันจะขึ้นไปเล่นกับเอ็ดวินนอนมันดึกแล้วก็เลยไม่ขึ้น
ฮะ
หนูว่าจะขึ้นไปอยู่ ตอนที่ย่ากำลังจะไปอาบน้ำ หนูว่าหนูอาบน้ำเสร็จจะขึ้นไปอยู่
อาบน้ำก็อาบน้ำให้เอ็มมินอาบน้ำให้ก็อาบน้ำให้เอ็มมินแล้วก็ค่อยก็ซักผ้า ซักผ้าเสร็จแล้วก็ค่อยก็อาบน้ำแล้วก็นอนเลยแหละ
มา FC จ้ะ เราจะผัด อันนี้ วันนี้เราก็จะขายอาหารตามสั่งเหมือนเดิม เราจะใช้
วันนี้ผัดอะไรผัดเมนูอะไรคะ
น้ำมันหมู ผัด เราจะกิน
เรื่องนี้เรากิน
น้ำมันหมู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 
เจ้าจะผัดอะไรนะวาย
ผัดเผ็ดตับ กับพริกหยวก เมื่อคืนนี้พี่ตุ๊กกี้แต่ผัดให้เสือ ตับแล้วก็อยากกิน
สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชีนะคะ มาป้าไปบ้านลงมือแล้วเช้านี้ นี่เด้ออาชี
นี่ก็ไม่ผัดเยอะ อันนี้เราก็จะผัด กินด้วยกันตรงนี้นะ ว้าว ว้า <coughs>
หอมจังเลย
รสพัน เราดีเข้าไปนานมันจะออกแข็ง
จ้า มาลงไว้เลย
อะไรเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว30ถ้วยมาลงไว้เลย สาวปานบอกว่า FC เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว30ถ้วย
ลงมาเลยจ้า
ค่ะมาลงชื่อไว้เลยจ้าสาวปาน มาตามคิวไปเรื่อยๆ เราจะไปตลาดกัน มาลงอันนี้ก่อนแล้วก็ไปมาลงชื่อไว้เลยว่า
ซีอิ๊วขาว
จ้าจ้าจ้า
น้ำมันหอย
เออ อืม
นึ่งข้าว ข้าวเย็นนั้น
อืมไปกินเออ
แล้วมันมีอาหารตามสั่งแล้ว
อืมก็จะกินข้าวไม่แต่ว่าแต่ว่าไปเลยนะ แต่มันสุกแล้วนะ
นี่นะคะสิ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนี่จ้า จ้าจ้าจ้า นี่นะคะ
ไม่ต้องปิดแก๊สเด้อ
ปิดไปแล้วไม่เป็นไรหนูเอาปืนยิงมา
อืม
หนูซื้อมาที่ห้องหนูเอามาใช้ที่นี่ นี่นะคะ
อืม
ผัดกะเพรา หมูชิ้นแล้วก็ตับหมูแล้วก็ซอยพริกหยวกใส่นะคะแซ่บหลายเด้อมา
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ